ครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่นา Street Channel กับผมกลางหาทำมันไปเรื่อย วันนี้นะครับก็ยังคงเป็น street ซิ่งนะครับ อยู่กับเจ้าจูเนียร์คันนี้นะฮะ ต่อจากคลิปก่อนครับ part ก่อนเรื่องของความเร็วที่เพิ่มขึ้น สิ่งที่อยากให้เพิ่มนะครับก็คือดิสเบรกหน้าตอนนี้คือมาแล้วนะครับอะไหล่และของทั้งหมดมาแล้วนะฮะก็วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำช่วงล่างนะครับ ก็คือจะเป็นตะเกียบคู่หน้ากับดิสเบรกนะฮะแล้วก็โช้คข้างหลังนะครับ ที่เพิ่มเข้ามานะฮะก็ใช้คำว่าเลยเถิดนั่นแหละฮะ <laughs> ไปเรื่อยนะตอนนี้ผมนะครับ ก็ยังเป็นเรื่องของก้ามเบรกนะครับ แล้วก็สายไฟเบรกอะไรต่างๆ ตอนนี้ที่ยังไม่ได้ต่อก็คือใช้ชั่วคราวนะครับ ส่วนก้ามเบรกข้างนี้เนี่ยก็ จะต้องเปลี่ยนเหมือนกับฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าผมจะขอทำใน part ต่อไปที่เป็นเรื่องของไฟฟ้านะครับ ทั้งหมดขอแบ่งเป็นสอง part นี้นะครับ เพราะว่าเนื่องจากถ้าจะต่อจาก part นี้เลยมันจะยาวมากเลยนะฮะเพราะฉะนั้นผมขอเป็น part ต่อไปนะครับ ในเรื่องของไฟฟ้านะฮะ ก็ใครเผื่อใครจะดูเรื่องของช่วงล่างก็ดูไปดูไฟฟ้าก็เป็นอีก part หนึ่งไปอะไรอย่างนี้ครับ วันนี้เราก็จะมาติดตั้งสิ่งที่ว่านี้มานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะทำมันยังไงไปครับ ตอนนี้นะก็ผมก็ได้สั่งแผงคอชุดใหม่มาแล้วนะครับ ที่มีคาลิเบอร์เบรกหน้านะครับ แล้วก็ชุด ดุมล้อที่มีดิสเบรกแบบนี้มานะฮะเส้นนี้ผมก็สั่งมาแล้วเนี่ยตกอยู่ประมาณ 1,280กว่าบาทครับ ซึ่งจริงๆแล้วยางก็มีมาให้นะครับ ยางเป็นเบอร์ 10 นะครับ เบอร์ 10 คูณ 2.1.25 นะครับ ซึ่งหน้าก็จะแคบกว่าพวก2.5 อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นไซส์เดิมหน้าหลังเท่ากันนะครับ เพื่อที่จะให้มันเหมือนกันนะครับ ผมสั่งเซตนี้มา จริงๆแล้วเนี่ยดุมหน้าเนี่ยสาเหตุที่ผม แกะไปก่อน เนื่องจากว่า ยางเซตนี้เป็นยางใหม่นะครับ ซึ่งติดมากับแผงคอนี้นะฮะ ซึ่ง ผู้ขายก็ติดมาให้ผมใหม่เรียบร้อยทุกอย่าง แต่ด้วยความที่ผมเสียดาย นะครับ เส้นเก่าที่ใช้งานมาระยะหนึ่งแล้ว ผมได้ดำเนินการ แกะนะครับ เอาเส้นใหม่ออกจากดุมใหม่ แล้วก็เอาเส้นเก่าใส่กลับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เรา จะใส่มันยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ แงะนะครับ เอาตะกร้าออกก่อนนะครับ ชุบ โอเคนี้ก็ เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของคันเบรกใหม่ที่ผมต้อง สั่งมาใหม่นะครับ ซ้ายและขวานะครับ ก็จะมีอยู่2ตัวนะฮะแล้วก็ สายสวิตช์เบรกที่เราอาจจะต้องเพิ่มเติม นะครับ ใส่เข้าไปใหม่นะฮะ โอเค เปิดมาก็จะมีน็อต หกเหลี่ยม นะฮะ1ตัว เดี๋ยวเราต้องทำเนินการไขตัวนี้ออกนะครับถึงจะดำเนินการยกตัว แฮนด์ตัวนี้ขึ้นมาได้นะครับพร้อมแล้วก็ไขเลย เมื่อน็อต ตัวนี้หลุดมาแล้วนะครับ นะ เซตเนี้ยจะค่อนข้างที่จะเอาออกยากแต่ตอนแรกผมคิดมันจะยากมากแต่ไม่ครับมันแค่ติดสีแค่นั้นเองครับ เราแค่บิดนะครับจับตัวนี้บิด แล้วก็จับตัวนี้ให้มั่นนะครับหรือถ้าเกิดมันติดเยอะ ให้เอาด้ามประแจหรืออะไรก็ได้ครับขัดไว้แบบนี้นะฮะ แล้วงัดแล้วผลักเลยนะครับก็จะหลุดแล้วนะครับตอนนี้คือหลุดแล้วนะฮะ เราก็แค่ยกตัวนี้ออก นะครับ มันจะเป็นในรูปแบบนี้นะฮะ แล้วก็วาง นะครับ ไว้ข้างล่างดีกว่าผมว่า แน่นอนกว่านะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ตัว น็อตคอนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็เราก็ต้องใช้ เหมือนเดิมครับถ้ามีประแจคอม้าหรือ คีมล็อกนะครับคีมล็อกก็ยังพอได้อยู่นะครับก็สามารถที่จะปลดออกได้เดี๋ยวไปดูกันครับ ขืนแข็งขืนและขึงขันแต่ให้ดีนะครับ ให้ดีนะฮะก็จะเป็นคอม้าประแจคอม้าครับในลักษณะที่มันจะค่อนข้างที่จะมีด้ามที่ยาวนิดนึงแต่สามารถที่จะใช้คีมล็อกได้อยู่นะครับ ก็มันก็จะ ระวังเรื่องรอยมันนิดนึง ปรับให้ดีนะครับให้กระชับหน่อยนะครับ ด้ามง้างไว้หน่อย อึ๊บโอเค นี่ก็หลุดแล้วนะครับ ตัวแหวนตัวนี้มันจะมีลิ่มอยู่ด้านหน้านะครับ จับลิ่มให้ตรงนะครับแล้วยกขึ้นมา แบบนี้นะครับ จะมีลิ่มอยู่เห็นไหมฮะ ตัวนี้ แล้วก็ บิดชุดตัวนี้ออก ข้างในนี้จะเป็นลูกปืนคอทั้งหมดเลยนะครับก็ พยายามอย่าไปทำอะไรมันเยอะนะข้างล่างก็จะมีลูกปืนคอหลุดมาด้วยแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะเพราะนั้น อย่าให้หายนะครับเก็บไว้ฮะ แล้วก็คว่ำนะครับมันจะมีตัวเมียอยู่ข้างในคว่ำเอาตัวเมียแบบนี้ออกมานะครับ นะเป็นลักษณะนี้นะครับอยู่ด้านในนะครับเพื่อที่เวลาเราใส่แฮนด์ มันจะต้องมาอยู่แบบนี้นะ มาล็อกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ดำเนินการเอา บังโคลนออก ถามว่าออกทำไม ผมจะนำกลับมาใส่ กับ ตัวใหม่นี่นะครับ เขาเรียกว่าอะไรนะตะเกียบตัวใหม่นี่นะ ถามว่าใส่ได้ไหมจริงๆใส่ไม่ได้นะฮะแต่ว่า ผมว่าผมน่าจะมีวิธีทำให้มันอยู่ด้วยกันได้นะ โอเค ครับเพราะว่าตะเกียบ ใหม่เนี่ยมันไม่มีที่สำหรับใส่บังโคลน นะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองหาวิธีดูนะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่ยาก เมื่อเราได้ แผงคอออกมาในลักษณะนี้แล้วนะครับมันจะมีบ่า ลูกปืนนะฮะ บ่าลูกปืนตัวนี้นะครับ เราหาไขควงหรืออะไรก็ได้นะครับแงะค่อยๆแงะออกมานะครับ นะฮะ ไขควงปากแบนนะครับถ้ามีนะฮะ อาจจะต้องใช้แรงนิดนึง ซ้ายขวานะครับไปเรื่อยๆ โอเคหลุดแล้วครับ นะฮะเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราก็มาใส่ เอามาใส่กับคอใหม่อันนี้ นะครับแผงคอใหม่แผงตะเกียบใหม่นะครับ ผมก็ดำเนินการเคาะลงไปเรียบร้อยแล้ว นะครับก็ให้สนิทเลยมันจะมีบ่าอยู่นะครับกดให้สนิทนะครับเสร็จแล้วก็จับใส่เลยครับโดยหันด้านนี้ เดี๋ยวก่อนจะใส่นะครับมันจะมีลูกปืน นะครับตัวนี้นะ ต้องระวังนะครับอย่าให้มันหลุดออกไปนะฮะ วางลงไปบนบ่าแบบนี้นะครับแล้วก็สอดเข้าไปเลย เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็ ใส่ตามสเต็ปขั้นตอนที่เราถอดออกมาตอนแรกนะครับ ขันให้แน่นสักนิดก็ดีฮะ โอเคทีนี้ เมื่อเรา ใส่เข้าไปแล้วนะครับก็จะมีบ่าแหวนตัวนี้เหมือนเดิมนะครับ ข้างล่างเนี่ยมันจะมีบ่าอยู่เหมือนกันเราก็ ใส่กลับเข้าไปให้ตรงร่องเหมือนเดิมนะฮะให้อยู่ในลักษณะลงล็อกแบบนี้นะครับแล้วก็ นำเอา หกเหลี่ยมตัวเดิมใส่กลับเข้าไปนะครับ ขันแน่นนิดนึง โอเค แน่นมากก็จะไม่ให้มันขยับหรือสั่นนะครับ ทีนี้ step ต่อไปก็จะเป็น ใส่เข้าไปแบบนี้เลยครับ เดี๋ยว ติดขาตั้ง นะใส่อย่างนี้เลยนะแล้วก็น็อตนะครับร้อยเข้าไปแบบนี้ ให้ ไขอย่างนี้เลยฮะ จริงๆมันไม่ต้องปลดหมดนะครับ ผมก็แบบเอ๊ะมีข้างล่างจะใส่ข้างล่างยัดไม่เข้าไม่น่าใช่ฮะต้องอย่างนี้ครับ นะฮะใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับให้อยู่ประมาณนี้นะ ให้เป็นแนวเดียวกับกระบอกแบบนี้ครับกระบอกแฮนด์นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สวมลงไปเลยสวมไปแบบนี้เลย โอเคลงไปแล้วนะครับ นะให้อยู่ในลักษณะนี้เลยนะครับ ลงไปแล้วนะฮะสนิทแล้วทีนี้เราก็ก่อนที่เราจะไขน็อตนะครับ ผมอยากจะให้ ดูนิดนึงว่ามันแฮนด์มันตรงไม่ตรงนะครับโดยการนี่คือแนวขวางของแฮนด์นะฮะ แล้วก็ล้อชุดล้อด้านล่างนะครับ เห็นไหมฮะ ถ้าอยู่ในลักษณะแบบนี้เนี่ยก็คืออาจจะยังไม่ตรงดีเดี๋ยวผมต้องดัดอีกนิดนึงครับ ครับอันนี้คือที่ผมดัดแล้วนะฮะ นะครับ ก็จะอยู่ ราวๆนี้ ก็ถือว่าใช้ได้แล้วทีนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัวบังโคลนที่ผมพูดถึงสักครู่เนี่ยนะครับว่า ผมจะติดตั้งมันยังไงนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ย มันไม่มีที่จะยึดติดนะครับ แต่ก่อนที่จะใส่บังโคลน ขันตัวนี้ก่อนเนี่ย ขันตัวนี้ก่อนนะครับก่อนที่จะใส่บังโคลนนะฮะ พับลงไปอย่างนี้แล้วก็ ขันแน่นเลยนะครับขันให้แน่นเลย ไม่ต้องถอดหมดนะครับไม่ต้องถอดทั้งหมดนะแค่ไขตัวนี้นะครับไขให้หลวม พอหลวมเสร็จเรียบร้อยก็จับ โยกหน่อยแต่ตอนแรกที่ผมว่ามันติดเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากมันติดสีนะครับสีก็ค่อนข้างที่จะแข็งพอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จับงัดหน่อยนะครับก็คือใช้วิธีการเอา ด้ามประแจหรืออะไรก็แล้วแต่งัดให้มันคลายตัวแค่นะครับแล้วก็ปลดตัวนี้ออกไม่ต้องออกหมดนะครับแค่พอหลวม หลวมเสร็จปุ๊บจับโยกโยกโยกหลุดแล้วครับแค่นั้นเองแล้วตอนใส่ก็เป็นแบบที่ให้ดูเมื่อสักครู่เลยครับ สายเบรกนะครับ นะเส้นนี้นะครับความยาวก็เป็นสายเบรกจักรยานนะครับ สายเบรกล้อหน้าจักรยานโอเค แล้วก็ มือเบรกซื้อมานะครับ1ชุดซ้ายขวาแต่ สั่งออนไลน์มาครับผู้ขายก็เอาซ้ายทั้งคู่มาให้ผม ซึ่งใช้คำว่ารันทดจริงๆนะฮะ ชีวิตนี้คือ ผมจึงต้องดำเนินการกลับให้มันเป็นในลักษณะแบบนี้ แล้วติดต่อกลับไปก็ เหมือนกับ ไม่เป็นไรฮะไม่ต่อไม่เป็นไรครับผมก็ติดแม่งอย่างนี้เลยฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยครับปลด มือเร่งออกก่อนเลยฮะอันดับแรก ชีวิตอนาถจริงๆเลยสั่งสายคันเร่งมาไอสายเบรกสายมือเบรกมาดู ให้อยู่ในลักษณะนี้ นะครับ ก็จะดี ก็เอา ประกับคันเร่งใส่กลับเข้าไป ครับ มือเบรก เอาฝั่งเดียวกันมาโหชีวิต ไม่เป็นไร ถือว่าได้จะเป็นประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วอันนี้คือสายไฟเดี๋ยวสายไฟเราต้องมาต่อเข้ากับ ชุดกล่องตัวนี้นะ ดูมันเขียนไว้ชัดเลยไหมครับ L นะฮะด้านซ้าย นะฮะ นี่ก็ L
Nope.
จริงๆแล้วเนี่ย มันจะต้องเป็นแบบนี้ ไอ้น็อตตัวเนี้ยต้องอยู่ข้างล่าง เห็นไหมครับ เพื่อที่จะให้มันมีข้างขวาผมจึงต้องสลับมันอยู่ข้างบนแบบนี้ อนาถจริงๆกู โอเคครับทีนี้ก็สายเบรกนะครับเราก็ จับใส่ลงไปในลักษณะนี้ นะเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวมันจะมีหัวนี่อยู่นะฮะใส่เข้าไปแบบนี้นะครับทีนี้มันจะมีร่อง ไล่มาแบบนี้เลยเห็นไหมฮะ เข้ามาอย่างนี้ปึ๊บ เราขันเข้าไปให้แน่นก็ได้ นะฮะโดยที่ให้ร่องเนี่ย ไม่ตรงกัน ร่องเนี่ยครับอย่าให้ตรงกัน นะครับแค่นี้ก็อยู่แล้วฮะ เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทีนี้ก็จะมาเรื่องของตัวชุดคาลิปเปอร์กันแล้วนะครับ สายที่เราใส่จากก้ามปูจากตัวก้ามเบรกเมื่อกี้นะครับ มันจะมีรูอยู่ ร้อยมาแบบนี้เลย ไขตัวจับสายสลิงครับสายลวดสลิงตัวนี้ ให้ยาวนิดนึงนะ ให้มันสายมันลอดเข้าไปได้ครับ เป็นในลักษณะนี้นะครับ โอเค นี้ก็ลองบีบได้เลยครับ เอาละ นี้เราก็มีเบรกหน้าใช้งานแล้วด้วยความที่ผมยังอยากจะได้ บังโคลนของเดิมมันยังอยู่นะครับ นะฮะ ของเดิม เป็นแบบนี้ นะครับเป็นในลักษณะนี้ ตัดเลยครับผม ตัดเลยครับแล้วก็ ดัดให้มันเป็น รูปร่างเป็นทรงประมาณอย่างนี้นะครับ ดัดเพื่อให้มันเข้ากับตัวตะเกียบของใหม่ได้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะทำยังไงกับมันต่อครับ สิ่งที่ผมทำนะครับก็จะมีการ ตัด ไอตัวรับบังโคลนของเดิมออกนะครับแล้วก็เจาะรู นะฮะ เจาะรูตรงนี้ สองฝั่งเหมือนกันนะครับ เราก็จะดำเนินการวางไว้ในตำแหน่งแบบนี้นะฮะเทปสองหน้านะครับอย่างหนา ติดกับตัวนี้ไปก่อนเลยครับผม นะฮะแล้วเดี๋ยว เราค่อยดูว่า รูปแบบการวางนะฮะจะยังไงต่อนะ ได้ตำแหน่งแล้วก็เทปสองหน้าออกไป นะครับแล้วก็ วางเล็งรูน็อตเนี่ยให้อยู่ตรงกลาง นะครับตรงกลางนี้พอดี นะ แบบนี้ นะฮะ รูน็อตอยู่ตรงกลางพอดี นะครับ มีรูน็อตอยู่มีรูอยู่ เคเบิลไทลอยครับ โอเคอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน ครับเมื่อ เล็งแล้วนะครับรูอยู่ตรงกลางเรียบร้อยนะฮะก็ เป็นบังโคลนเดิมนะครับของเขาที่มีมาให้ ใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ แน่นนิดนึงนะครับขัดแน่นหน่อย โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ดัด ครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ ในเรื่องของบังโคลนเดิมนะครับ กับตะเกียบคู่หน้า คู่ใหม่นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ใครก็ถ้าไม่มั่นใจกลัวขยับยังไงก็กาวร้อน ช่วยได้นะครับ เอาพออยู่มันไม่ได้รับน้ำหนักอะไรมากนะครับ ก็อยู่ได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อไปครับ ครับ ทีนี้โช้คหน้านะครับ เปลี่ยนไปแล้วนะครับตะเกียบคู่หน้าเปลี่ยนไปแล้ว ทีนี้เราก็มาโช้คหลังบ้างครับผม ตัวนี้เป็นโช้ค น้ำมันนะครับ น้ำมันเลย นะฮะ ด้วยความที่แบบ เลยเถิดอะผมอะ เลยเถิดไงเห็นแล้วก็สั่งมาครับเลยเถิด ฮะ คือ ของเดิมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ150มิลนะครับ150มิลแต่ถ้าเป็นตัวใหม่มาเนี่ย จะค่อนข้างยาวกว่าเดิมเนี่ย ประมาณ40เซนนะครับไอ้40มิล4เซนประมาณ4เซนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย พอใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ย เจ้าจูเนียร์มันก็อาจจะท้ายอาจจะโด่งขึ้นมาหน่อยนึงแต่ผมเข้าใจว่ามันน่าจะไว้สำหรับ absorb นะครับเพื่อไม่ให้บังโคลนกับตัวล้อเนี่ยมากระแทกกับ ตะกร้าตัวนี้นะ เพราะว่าด้วยความที่มันให้ตัวได้ดีมากเลยเนี่ย มือผมนะนี่นิ้วผมนะ ยังสามารถที่จะใช้มือในการ กดสปริงได้นะครับ แล้วเราเริ่มมาถอดเลยดีกว่า น็อตตัวเมียมันมีการคายอยู่แล้วนะครับมันเลย สามารถที่จะ ใช้มือเนี่ย จับแล้วบิดออกได้ง่ายๆเลยนะฮะ มันจะมีบูทเหล็กด้วยนะครับ บูทอลูตัวนี้ นะครับใส่เข้าไปแล้วก็แหวน รอง ไม่ต้องแน่นมากก็ได้นะเพราะว่าตัวเมียเขามีกันคายมาให้อยู่แล้วนะครับ โอเค นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ โช้คคู่หลัง นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ฮะ เมื่อใส่แล้วนะครับ โช้คหลังนะครับที่สูงกว่าเดิม4เซนเนี่ยท้ายเจ้าจูเนียร์มันก็จะโด่งๆแบบนี้นิดนึงนะครับ แต่นั่นก็คือมันช่วยทำให้การให้ตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะ เยอะขึ้นเลยทีเดียวนะฮะ นิ่มครับนิ่มขึ้นเยอะเลยฮะ นุ่มมากครับ สบายเลยเนี่ยขี่ผมมีความรู้สึกว่ามันนุ่มขึ้นเยอะเลยฮะ ในส่วนของคาลิเปอร์คู่หน้านะครับก็จานเป็นจานใหม่นะครับก็มันอาจจะมีเสียงบ้างนะครับสีกับตัวผ้าเบรกคาลิเปอร์ ก็ไม่ต้องตกใจครับใช้ไปเรื่อยๆเสียงมันก็จะเงียบลงไปเองนะครับ ก็ไม่ถึงกับแบบเงียบมากแต่ก็คือยังดีกว่าเดิมเยอะเลยฮะ ในส่วนของ โช้คหลังนะครับก็มีการให้ตัวค่อนข้างดีขึ้นเยอะมีความรู้สึกว่าผมมีความรู้สึกว่ามันนิ่มมากเลยเวลาลงหลุมหรือกระแทกอะไรเล็กน้อยนี่แทบจะไม่รู้สึกเลยฮะ แต่ทีนี้ที่สั่นดึกๆๆนั่นน่ะ ผมมีความรู้สึกว่าถ้าเกิดให้ดีต้องหาอะไรมาดามให้มัน อยู่แข็งนิดนึงผมว่าไม่นานนะฮะมันน่าจะ เปลี่ยนจากบังโคลนเนี่ยมันจะไปบังอย่างอื่นแทนนะอยู่กับพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ครับแล้วก็ นั่นคือทั้งหมดนะครับในการติดตั้งเจ้าตะเกียบคู่หน้าและดิสเบรกนะครับล้อหน้า แล้วก็โช้คข้างหลังนะครับสังเกตเห็นได้ว่า ข้อดีของการอัพโช้คเพิ่มไปอีก4เซนเนี่ยผมมองว่าตูดมันจะโด่งไปนิดนึงแต่ที่แน่ๆเลยครับเรื่องของขาตั้ง พอศูนย์ถ่วงมันเริ่มสูงขึ้นนะครับขาตั้งมันจะเริ่ม ได้รับน้ำหนักอย่างจริงจังนะฮะมันก็เลยทำให้ดูมั่นคงในการตั้งขาตั้งนะครับจากตอนแรกเนี่ยที่มันเตี้ยพอมันเตี้ยเสร็จเรียบร้อยเนี่ยพอตั้งขาตั้งลงปุ๊บมันจะค่อนข้างตรงอย่างนี้เลยพอตรงนี้ปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดไปเจอพื้นที่มันไม่เรียบมันมีโอกาสที่จะล้มได้นะครับตอนที่เราวางขาตั้งลงนะฮะ ตอนนี้ก็ถือว่าดีขึ้นและมั่นคงขึ้นมากเลยนะครับทั้งหมดก็จะเป็นเรื่องของการติดตั้งสำหรับช่วงล่างวันนี้นะครับในส่วนของ part ต่อไปก็ยังคงเป็นเจ้าจูเนียร์อยู่แน่นอนนะฮะก็เป็นเรื่องของไฟฟ้านะครับระบบสัญญาณไฟอะไรต่างๆมีแต่มีอะไรด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ แนวสิทธิ์ Channel หาทำมันไปเรื่อยนะครับเจ้าจิ๋วจูเนียร์วันนี้ต้องขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ